สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook YouTube แล้วก็ Socialcam นะคะ มาพบกับ Nokky Angel Makeup อีกแล้วนะคะ ยังไงฝาก Instagram ด้วยนะคะ at nokky underscore y วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่ทำคลิปแต่งหน้าไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็ request กันมาว่าอยากได้เครื่องสำอางแบบราคาถูกว่าจะแต่งสวยเหมือนเครื่องสำอางแม็กราคาแพงระดับเคาน์เตอร์หรือเปล่า วันนี้นุกก็เลยมาช้อปปิ้งขนตาปลอมนะคะที่ เอกมัยเกรดเวย์นะคะ ก็ได้มาอย่างที่เห็นค่ะ ก็ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็สามร้อย ไม่มีอันไหนที่ถึงห้าร้อยเลย แล้วนกก็จะบอกว่านกซื้อแป้งแบบธรรมดามามากๆ แล้วก็ไปยืนลองลิปสติกมาด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เรามาลองดูกันค่ะว่านกจะแต่งออกมาเป็นลุคไหนนะคะ อย่าลืมนะคะฝาก ไอ จี ด้วยค่ะ นกกี้ underscore y ค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่
ลุกจากเตียงขึ้นมาเลยนะคะ แหกขี้ตาแบบไม่ต้องห่วงสวยกันเลยนะคะนกก็ตื่นขึ้นมาก็แปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็ล้างด้วยโฟมของแองเจล่านะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของอ่าที่ช่วยในการลบเครื่องสำอางโดยที่เราไม่ต้องเช็ดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องสิวแล้วก็รูขุมขนเนี่ยช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่านกนะคะจะไม่ใช้ผ้าขนหนูในการเช็ดหน้านะคะ หลังจากที่อาบน้ำเอ่อหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะไปข่วนผิวนะคะ ก็ ใช้ทิชชู่เปียกจะดีกว่านะคะ ก็มาดูเครื่องสำอางกันเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นคือมะม่วงไม่เกี่ยวนะคะ เออ <laughs> ก็มีแป้งของ Maybelline ค่ะ มีหลายๆอย่างเลยนะ ก็ World Color อะไรเงี้ยร้อยกว่าบาทนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ อันดับแรกนะคะ ก็ก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ นกก็จะ กินคอลลาเจนนะคะสองซองนะคะ เป็นรสกุหลาบค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของการเลียของแดดนะคะ ผิวที่ไม่สว่างนะคะ แล้วก็ คนที่กินมาไม่รู้จะกี่ยี่ห้อแล้วคิดว่ามันไม่ขาวเนี่ยนกขอรับประกันนะคะด้วยหัวเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยจริงๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าชงกับน้ำเย็นแต่เช้านะคะ คนที่นอนไม่หลับนอนไม่พอแล้วรู้สึกว่ามันไม่เฟรชไม่สดชื่น ตัวนี้ทานไปนะคะทำให้กระปรี้กระเป๋าในตอนเช้าด้วย แล้วก็รู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาเลยนะคะ เนื่องจากว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยมีกลีบกุหลาบทองคำแล้วก็บวกซากุระด้วยแถมยังมีวิตามินอีกด้วยมีกลูตาไทโอด้วยนะคะนกจะกินคู่กับวิตามินซีนะคะสองเม็ดตอนเช้าแล้วก็อีกสองเม็ดตอนเย็นนกจะบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของนกแต่ว่าเต็มใจรีวิวให้นั่นเอง เพราะว่ามันทานดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็กินกับกลูตาดีท็อกตัวนี้เป็นส่วนผสมของธรรมชาติล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าสังเกตดูนะคะว่ามันมีไฟเบอร์สีเขียวเม็ดเป็นสีเขียวจริงๆนะคะเราก็จะบอกว่าของยี่ห้ออื่นนกไม่รู้นะว่าจะสกัดอะไรยังไงแต่ของเราธรรมชาติสุดๆเพราะว่าทานเช้าสี่เย็นสี่นกจะบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยลดความอ้วนได้อย่างดีเนื่องจากว่าขับถ่ายเป็นเวลาตื่นเช้ามาก็ขับถ่ายแล้วแล้วก็แถมแบบดีท็อกผิวด้วยดีท็อกแบบ สารพิษในเส้นเลือดด้วยนะคะ ก็หน้าก็เลยใสออกมาอย่างนี้นั่นเอง เมื่อคืนก็มาร์กหน้าด้วย Angela Dolly Kiss Mask นั่นเองนะคะ เป็นมาร์คเทพของเรานั่นเอง จะบอกว่าแค่มาคืนเดียวก็รู้เรื่องแล้วตื่นเช้ามาหน้านิ่มมากๆ หน้าใสเด็กเด้งเลยล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไฮยานะคะไฮยาเซรั่มแล้วก็ไฮยา Day Cream นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยรอยสิวจุดด่างดำรูขุมขนกว้างนะคะ หลายๆตัวเลยช่วยแบบว่า everything เลย จะบอกว่าตัวนี้นะคะ คัดส่วนผสมมาจากระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักหมื่น แต่ว่าเรามาอยู่ในกระปุกและ packaging ของ Angela นะคะ ราคาไม่เกิน สองพัน บาทแน่นอน มีโปรโมชั่นเรื่อยๆ ยังไงก็เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แองเจิลเซ็ต ดอท คอม ค่ะ ยังไงตอนนี้ก็ขอกันคิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคิ้วรกเหลือเกินนะคะ แต่ว่าคิ้วเนี่ยนกจะบอกว่าเอ่อสักคิ้วมาจาก Angela Clinic นะคะ คนที่ถามกันเข้ามาเยอะแยะนะคะ แล้วก็นกคงไม่ได้มีเวลาตอบยังไงก็ add ไลน์ที่ Angela Clinic ตรงตัวเลยหรือไม่ก็ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด หก สี่ เจ็ด สอง ค่ะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ วิธีการกระชับแก้มเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเหมือนโยคะหน้านกจะทำแบบนี้ค่ะ R O A E แล้วก็ลองทำอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนะคะ R O A E R O A E R O A E ลองทำสักเช้าละห้าสิบครั้งเนี่ยรับประกันเลยนะคะว่าหนึ่งเดือนหน้าจะยกกระชับขึ้นจริงๆเลยนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่นกใช้บริหารกรามนะคะทำให้หน้าเล็กเรียวกระชับตลอดเวลา ต่อไปเรามาลองรองพื้นกันนะคะ รองพื้นนะคะนกก็ใช้ของเอ่อ Angela นะคะ ก็เป็นตัวรองพื้นที่กำลังจะออกใหม่ในปี สองพันสิบสี่ นี้ กล่องก็เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตานะคะ น่ารักน่ารัก แพ็กเกจก็น่ารักน่าใช้มากๆ รวมถึงตัวรองพื้นมีส่วนผสมของกูต้าด้วยนะคะ ทำให้ผิวขาวได้จริงแล้วก็บำรุงผิวด้วยให้กระจ่างใส ก็ทาไปเลยค่ะ ห้าจุดแล้วก็ละเลงเข้าไปเลยเนาะ ส่วนแป้งนะคะ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จเราก็ต้องทาแป้งใช่ไหมคะ วันนี้นกทาแป้งของ Maybelline ค่ะ ตลับหนึ่งไม่เกิน สามร้อย บาท น้องต้องขออภัยจริงๆที่จำราคาไม่ได้ แต่ว่าใช้แป้งของ Maybelline จริงๆนะคะ แล้วก็เรามาทาตากันค่ะ เริ่มทาตากันเลยนะคะ ตาเนี่ยค่ะก็จะบอกว่าใช้ของ Work Color นะคะก็ทาสีเข้มนะคะที่บริเวณ ด้านล่างของตานะคะ แล้วก็มุมตานั่นเอง แล้วก็ทาไฮไลท์ไปยังสันจมูก แล้วก็ไปที่คิ้วนะคะ ให้ดูแบบว่าจมูกเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้ดูมีสันที่คมชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นสีสว่างนะคะ ทาบริเวณที่กลางตาจนถึงหัวตา แล้วก็ทาไปยัน dolly eye เลยนะคะ เพิ่มความสว่างกระจ่างให้กับดวงตาทำให้หน้าดูเด็กดู glow ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไฮไลท์ของคามาสนะคะ สีขาวนกจะเอามาทาที่บริเวณหางคิ้วนะคะ เพื่อทำให้คิ้วเราดูเด่นชัดขึ้นมานะคะ ทาบริเวณขอบปากแล้วก็ด้านบนของปากกระจับนะคะ แล้วก็ด้านล่างของปากทำให้ปากดูมีรูปที่สวยงามขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นปัดแก้มของ Work the Color นั่นเองนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะตลับละประมาณ เก้าสิบเก้า บาทหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยราคาจำไม่ได้เนาะ ก็เป็นสีส้มนะคะ สีส้มอมชมพูก็ทาบริเวณ หน้าแก้มนะคะ เปลือกแก้มด้านข้างนะคะ ก็เฉดลงมา แล้วก็ตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ อมม่วงนะคะ นกจะทาบริเวณหน้าแก้มนะคะ ตรงด้านข้างของจมูกนะคะ จะทำให้ดูมีมิติของแก้ม แล้วก็ทำให้หน้าเด็กด้วยนะคะ ต่อไปเรามา inner กันค่ะ ก็เขียนสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นของ Urban Decay นะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้ออของยี่ห้อที่แบบไปช้อปปิ้งมาหาไม่เจอ ตัวนี้เป็นของ L'Oreal ค่ะ เป็นเอ่ออ่า liner นะคะ เป็น super liner เป็นรุ่นใหม่นะคะ ถ้าหากว่าจะไม่ผิดรู้สึกจะเป็นพี่ชมพู่อารยาเอฮาเกตเป็นคนเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะคะ ก็ กรีดตานะคะทำให้ตาดูโตขึ้น ตัวนี้นะคะเป็นของ Maybelline ค่ะ ก็เป็นดินสอเขียนคิ้วสีเทานะคะ ที่เลือกสีเทาเพราะว่าต้องการไม่อยากให้หน้าเข้มเกินไปนะคะ อยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างนะคะ ก็สีเทาก็เป็นสีที่คนเกาหลีหรือคนญี่ปุ่นที่เขาแต่งหน้าแล้วเขาก็ฮิตกันเนาะก็รู้สึกว่าชอบมากๆ ก็เลยอยากจะลองซื้อมาเขียนดูบ้างนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก็ ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ เนื่องจากว่าเรากันคิ้วด้วยมันก็เลยเขียนได้ง่ายขึ้นเนาะ ตัวนี้เป็นของอ่าเป็นสีอมส้มนะคะ เป็นของ Intuit นั่นเองนะคะ ก็เป็นไฮไลท์นะคะนกจะทาบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็หน้าผากสั้นจมูกแล้วก็คางนะคะ จะได้ดูน่ารักกุ๊บกิ๊บเนาะ ตัวนี้เป็นลิปสติกของ Maybelline ค่ะ เป็นสีชมพูศูนย์สองนะคะ ก็ออกสีชมพูแบบเบจๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทนไม่ได้จริงๆที่ไม่ค่อยจะมีสีก็เลยเอาสีแดงของ แม็ก มาทาด้านในนะคะ จะได้ดูแบบว่าปากแบบเหมือนพี่อ้ำนิดนึงนะคะ ก็ต่อไปเป็นของ Work the Color อีกเช่นกันนะคะ เป็นสีวิงวิงนะคะ สีอมชมพูหนูจะทาที่บริเวณใต้เปลือกตาแล้วก็ด้านบนของเปลือกตานะคะ จะได้ดูแบบตาวิงวิงนะ เป็นเหมือนสาวเกาหลีสองตัวนี้คือขนตาที่นกเอามาประกบกันนะคะ วิธีการประกบก็ง่ายๆเลย เราก็ทากาว แต่ว่า ด้านบนนะคะนกจะไม่เอาทั้งแผงเนาะ มันจะดูแบบไม่สวยนะคะนกจะตัดประมาณสองในสามนะคะ ก็เอาเศษสองส่วนนะคะ มาประกบกัน แล้วก็เราก็มาเริ่มติดขนตากันเลย เสร็จแล้วนะคะ เย่ๆก็มาลองเช็คความเรียบร้อยกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะนกจะติดขนตาบนขนตาล่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่สว่างๆก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครไม่ยอมแบบว่าอยากจะซื้อหลายๆอย่าง ก็สามารถใช้ดินสอสีขาวๆของคามาทาด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็ได้นะคะ ตาก็จะดูวาวๆเหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมยังไม่ได้ทำเอาไว้เป็นคลิปหน้านะคะ จะมาสอนทำผม ยังไงชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ